ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม MOBILE LEGENDS นะครับ เป็นเกม ประเภท MOBA นะครับ5ผู้เล่นปะทะ5ผู้เล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ ดูกันนะครับ ว่าเกมมือถือมันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็เล่น มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะมีการทำภารกิจสำเร็จนะครับนี่ต่างๆนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ จะมีฉายาอะไรต่างๆนานานะครับ มีหลายรูปแบบนะครับกล่องสมบัตินะครับ ฮีโร่นะครับ ฮีโร่ที่ผมมีนะครับ ก็มีหนึ่ง
Wise choice.
นี่นะครับฮีโร่ที่ผมมีนะครับ
What's your name, boy?
Kill all at once.
ต รงนี้ก็มี
Adventure is waiting for.
For honor.
skin ด้วยนะครับแต่ละตัว ที่ให้เรา เลย
Nothing lasts forever.
นี่นะครับ
Can change the future.
My pleasure.
นี่นะครับ
That was so good.
I love the smell of gunpowder in the morning.
เสียงดังเสียงดังเสียงดังมาหน่อย แล้วแต่คุณชอบสายไหนนะครับนี่ครับสายแทงนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นักสู้ก็มีประมาณ4ตัวนะครับ4ตัว5ตัวนะครับนับผิด นี่มือสังหารนะครับ
Sir, what's your command?
นี่นะครับ นักเวทนะครับ นักแม่นปืนนะครับ นักสนับสนุนนะครับ
Healing prayers for you.
นี่นะครับ โหมดที่มีให้เล่นนะครับ ก็จะมีอยู่2โหมดนะครับ ตอนนี้หลักๆนะครับเอาเลื่อนไม่ไปเลื่อน มีโหมดแรงนะครับ แล้วก็ โหมดจับคู่นะครับ โหมดแรงผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าถ้าเล่นได้อันดับแล้วมันจะได้ อะไรนะครับ เนี่ยนะครับ คนที่อยู่อันดับหนึ่งแรงอันดับหนึ่งนะครับ ก็มีความสำเร็จด้วยนะครับ ความสำเร็จที่ผมให้ดูไปก็อันนี้นะครับ เนี่ย วันนี้ แล้วก็มีอีกแบบนะครับเนี่ย เป็นอัพของแต่ละสายเลยนะครับนี่ครับอันแรกก็จะเป็น สาย กายภาพอะไรเนี่ยนะครับอันที่สองเป็นสายเวท อันที่สามก็เป็นสายป้องกันนะครับอันที่สี่เป็นสายแบบปะทะกันนะครับ อันที่ห้าอันนี้ผมใช้เพชรนะครับปลดล็อก นะครับ งั้น เราไปเล่นในโหมดจับคู่กันเลยนะครับ โหมดจับคู่นะครับก็เป็น5ปะทะ5นะครับ5ปะทะ5นะครับ เดี๋ยวรอมันแรนดอมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู ตอน เลือกตัวก็ได้ครับ
Wise choice.
โอเคครับเมื่อแล้วก็มาถึงตอนเลือกตัวนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกตัวที่ซ้ำกับเพื่อนได้นะครับถ้าเพื่อนเลือกตัวไหนแล้วนะครับ อย่างเช่นผมจะเล่นเป็นสาย นักแม่นปืนนะครับ นักเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกนี่นะครับนี่ อันที่ผมว่านะครับ แล้วก็เลือกเอาอย่างหนึ่ง นี่ครับก็จะมีรายชื่ออุปกรณ์นะครับว่าเราจะเล่นเป็น damage ทำลายหรือว่า damage ยั่งยืนหรือว่า damage แบบปะทะ jungle jungle ก็คือแบบปะทะกับผู้เล่นนะครับ อันนี้เราจะเก็บได้ตามเวลนะครับเนี่ยนะครับแต่ผม ก็เวลเยอะแล้วแต่ว่าผมใช้อันเวลน้อยๆนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับถ้าเล่นตัวนี้ ฝั่งเขานะครับ ก็มีอาลูกาแล้วก็เบนนะครับไล่ล่า ไมโนทอร์หยุนเจ้านะครับ เกี่ยวนานะครับแล้วก็ลาฟาเอลและ ลูกาสก็มีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วเดี๋ยวผมขอย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ
It's great to meet you, my friend.
กระตุกกระตุก อัดวิดีโอหน้าจอแล้วมันกระตุกนะครับ เอาไม่มีคนไปกลางนะครับเดี๋ยวผมไปกลาง
I can hit your left eye.
โอ้โหกระตุกกระตุก นี่ครับตัวนี้ก็จะ อันแรกก็
It's great to meet you, my friends.
ตีอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ถ้ากระตุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
I can handle that.
แล้วก็จะมีป้อมนะครับให้เราตีด้วยนะ แล้วก็ต้องระวังป้อมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ
It's great to meet you, my friend.
ป้อมมันตีแรงนะครับระวังอย่า อ้าวเน็ตกาก เน็ตหลุดดังนั้น มันมาด้านหลัง หลบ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 ก่อนนะครับ
It's better to die with honor than live in shame.
มีตัวอะไรด้วยนะครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับ เครื่องมันกระตุกนะครับ อย่าหนีสิเฮ้ยอย่าหนีสิ โนโน แล้วก็มีตัว อะไรด้วยนะครับ
It's great to meet you, my friend.
มันค้างครับ โดนแช่แข็งไปเลย นี่นะครับเรา ลืมบอกไปนะครับมันก็จะมีให้เก็บ เงินสะสมนะ
I can hit your left eye a mile away.
ครับเห็นไหมครับ ตรงมุม ด้านบนขวานะครับมันก็จะมีให้เก็บเราเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ
It's better to die with honor than live in shame.
You have slain an enemy.
เราฆ่าได้แล้วนะครับ เราฆ่าได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราไปตีป้อมตีป้อม เอา
I can hit your left eye a mile away.
ตีป้อมตีป้อมนะครับ กระตุกไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ ตีป้อมนะครับ ผมว่าก็สนุกนะครับ มันจะมาทุบผม กลับฐานนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะ มี การกลับเมือง
It's better to die with honor than live in shame.
ได้นะครับวาร์ปกลับเมืองได้นะครับแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามเขามาตีเราได้นะครับ
Your ally has been slain.
โอ้โหตรงนั้นสั่นระฆังกันใหญ่เลย
It's great to meet you, my friends.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สู้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลาสักหน่อย โอ้โหเพื่อนโดนลุมครับ
Your ally has been slain.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
It's better to die with honor than live in shame.
ลืมบอกไปนะครับตังมันจะเอามาทำอะไรนะครับตังก็จะเอามาซื้อของนะครับ
An enemy has been slain.
ซื้อของ
Hit your left eye a mile away.
นี่ครับ ซื้อของนี่รายการที่ผม
An enemy has been slain.
ซื้อไว้นะครับซื้อไปหนึ่งอย่างนะครับ
Your ally has been slain.
I can handle that.
อย่าพูดพร่ำทำเพลงมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ใช้สมาธินะครับในการเล่นสักนิดนึง
Where do you think you're going? You can't outrun my arrow.
โอ้ยกระตุกจัง
It's better to die with honor than live in shame.
แล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะ
It's great to meet you, my friend.
Your Ally has been slain.
ตาย ตายสิ
Where do you think you're going?
ตายสิครับรออะไร
Can't outrun my arrow!
Enemy.
ตายสิครับ
Your ally has been slain.
อ้าว ยังเหลืออีกตัวนี่วะ
It's better to die with honor than live in shame.
โอ้ย ดูป้อมนะครับตีแรงขนาดไหนครับ เรียบร้อยครับเราตี ป้อมของพังแล้ว
I can handle that.
นะครับ เราต้องดันไปเรื่อยๆครับดันดันไปเรื่อยๆครับ มันมาแล้วครับเราต้องหนีออกก่อน ต้องหนีออกก่อนนะครับสักพัก
It's better to die with honor than live in shame.
มันสู้ผมไม่ได้หรอกครับ เย้ เห็นไหมเราฆ่าได้อีกแล้ว
I can hit your left eye a mile away.
โอเคครับเดี๋ยวลืมบอกข้างนะครับมันก็จะมีตัว monster ด้วยนะครับ เอาครับ
I can handle that.
ผมคนเดียวนะครับเก็บไป2ป้อมแล้วนะครับ ผมคนเดียวเก็บไป2ป้อมแล้วนะครับ มันมาข้างหลังแล้วลืมดูนะครับ โอ้โหโดนตอนนี้ผมโดน ไล่อย่างรุนแรงเลยนะครับเพราะผมตีป้อมมันพังไป2ป้อมนะครับมันคงโกรธนะครับ โอ้ยกระตุกนี่นะครับมันก็จะ มีตัว monster ให้
It's better to die with honor than live in shame.
ตีนะครับตีเอา skill เพิ่มนะครับนี่นะครับมันก็จะได้เมื่อ skill โดนเป้าหมาย skill เคลื่อนไหว
I can handle that.
เพิ่มขึ้น15อะไรนี่นะครับมันก็จะได้นะครับ โอเคครับแต่ว่าพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับมันจะมีแค่2ตัวนะครับที่
It's great to meet you, my friend.
ตีแล้ว ได้ skill นะครับ คือตัว ไหนนะ ตัวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
I can handle that.
ครับ เราไปช่วยเพื่อนเรากันเถอะครับ โอ้ยเราไปช่วยเพื่อนด้านล่างดีกว่าครับ โอ้โหครับกระตุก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  โอ้โหเพื่อนล้านนะครับทำไงได้ครับเพื่อนล้านครับ โอ้โหโอ้โหนะครับตอนนั้นเรื่องมันจะหมดเหมือนกันแล้วนะครับเมื่อกี้ น้อยแอบมาซุ่มอยู่นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกอย่ากระตุกสิเฮ้ย โอ้ย ผมเล่นปกติมันไม่กระตุกนะครับ เพราะว่าผมอัดวิดีโอนะครับ มัน ก็กระตุกนะครับ โอ้โห
Killing spree.
สงสัย โทรศัพท์กลางครับโอ้โห
It's better to die with honor than live in shame.
มันบุกมากลางแล้วนะครับ โอ้โห ด้านบนก็บุกมานะครับ เพื่อนทำอะไรเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนเอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนสู้ไม่ได้เลยนะครับ
I can hit your left eye a mile away.
โอเคครับ เราจะได้อีกตัวนะครับ
Enemy has been slain.
โอเคครับ มันหนีนะครับ มันหนีครับ มันมีใจนะครับมันไม่
I can handle that.
ใจนะครับ นะเมื่อกี้ผมเห็นใครแอบนะครับ โอ้โห วิ่งหนีออกไปแล้ว
It's better to die with honor than live in shame.
Your ally
โอ้โห มาอย่างนี้ต้องหนีสิครับรออะไร มาอย่างนี้เราต้องหนีก่อนนะครับ เอ้ย เพื่อนมึงอย่าตามมาสิ ลืมบอกไปนะครับ บอสอีกตัวหนึ่งสามารถตีแล้วมันจะไปช่วยเราด้วยนะครับ โอเค มาช่วยเพื่อนด้านนี้บ้างดีกว่า เพื่อนตีป้อมไม่ไหวเลยนะครับ
It's great to meet you.
โอเคครับพังแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็มานะครับ ป้อมพังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็มานะครับ นั่นนะ ครับ ตัวหนึ่งมาแล้วครับ
I can handle that.
ดูได้ไงนะครับ ผมดูตรงมุมด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมี บอกด้วยนะครับ ว่าตัวไหนเคลื่อนไหวอยู่นะครับ
It's better to die with honor than live in shame.
โอ้ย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 
I can hit your left eye a mile away.
โอ้ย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  โอ้ยอะไรนี่ ฮ่าฮ่าป้อมมันพังแล้วนะครับกลับกลับกลับ กลับกันเถอะ
Where do you think you're going?
โอเคครับ
You can't outrun my arrow!
โอ้โหด้านนี้มาแล้วนะครับผมลืม โอ้นะครับผมลืมมอง โอ้โหลืมมองนะครับลืมเห็น
Has been slain.
I can handle that.
โอ้โหมันบุกมาด้านนี้นะครับ skill ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับโดยการที่เราตี พวกตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้เวลนะครับ เกมก็จะประมาณนี้นะครับ
It's better to die with honor than live in shame.
โอ้ย โอเคพังอีกแล้วนะครับ
Your ally has been slain.
It's great to meet you.
โอเคเดี๋ยวผมก็ จะรอกว่าจะจบ คงนานนะครับ เดี๋ยวค่อย ดู ตอน
Where do you think you're going?
เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตอนมัน
You can't outrun my arrow.
ใกล้จะจบนะครับแต่ตอนนี้เพราะว่า คงนานอยู่นะครับโอ้โหไอ้นี่มา อย่าหนีสิอย่าหนีสิ
It's better to die with honor than
ไม่ใจนี่ว่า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  โอ้โหโอ้โหไม่ไหว โอ้โหใครวะโหด
Where do you think you're going? You can't outrun my arrow.
โอ้หนีกันเถอะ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  หนีกันเถอะท่านผู้ชม เป็นตลกกับมันก่อนนะครับ อ้ายตายแน่ๆโอ้โห ไม่รอดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็จะตัดมา ตอนประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับก็ลืมบอกไปนะครับนี่ครับถ้าเรามาตีบอสตรงนี้ นะครับบอสถ้าตีแล้วถ้าเรามันตีตายนะครับ บอสมันก็จะไปช่วยเรานะครับ ช่วยแบบไปช่วยเราตีนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ เกมก็จบไปแล้วนะครับ มันเขาว่าจะอัปเดตนะครับเนี่ยนะครับอยากให้มีโหมดใหม่มานะครับ เกมนี้นะครับก็สนุกนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
This energy's inside us like electricity.